เรามี strategy ที่เป็นส่วนหนึ่งของ Energy Symphonic เนี่ยเรียกว่า Renewable Plus คือ
อืม คือ
เรื่อง Renewable เนี่ย Wind Solar ไม่ใช่เรื่องใหม่
ค่ะ
นะฮะ Wind Solar เนี่ยผมว่าหลาย ๆ บริษัททั่วโลกรวมถึงในไทยเนี่ยโอ้มีกันหลายพันเมกะวัตต์
ค่ะ
เราเองในกลุ่มบ้านปูก็มีอยู่ประมาณพันเมกะวัตต์ในการทำธุรกิจ
อ๋อ ค่ะ
โซลาร์และ wind แล้วก็รวมถึง solar rooftop ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
อืม
แต่ตอนนี้เราเรามองในแง่ธุรกิจฮะธุรกิจ renewable เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือสายลมเนี่ยแบบที่มันขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษว่า stand alone ก็คือเป็นโปรเจกต์เปล่าๆเนี่ยตอนนี้แนวโน้มของผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆซึ่งมันดีมากเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคแล้วก็ไอ้พวกค่าอุปกรณ์มันถูกลงถูกลงถูกลง
เพราะอะไรคะ? อืม อ๋อใช่ ๆ ๆใช่เลย
ถูกไหมฮะ แล้วก็ไอ้พวกค่าเงินอุดหนุน subsidy ต่างๆที่รัฐบาลทั่วโลก
อืม
ย้อนไปหลังเมื่อ ยี่สิบ สิบห้า สิบ ยี่สิบ ปี สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลเกือบทุกประเทศทั่วโลกจะให้เงินอุดหนุน subsidy รวมถึงไทยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการที่ทำให้ธุรกิจโซลาร์และ wind มันเกิด
อืม
ปัจจุบันเนี่ยค่าแผงค่าอุปกรณ์มันลง
อ
นะครับเงินือุดหนุนพวกนั้นไม่ค่อยเห็นละมันจึงทำให้ตอนนี้เทรนด์ของการที่เราจะมองธุรกิจโซลาร์หรือ
ม
wind เป็น stand alone เนี่ยในแง่ของธุรกิจอ่ะมันเริ่มยากเพราะว่าผลตอบแทนการลงทุนมันต่ำ
อืม อืม
นะครับแต่โลกก็ต้องไปทางนั้นเราก็เลยมองว่าถ้างั้นเนี่ยพวก renewable เนี่ยมันก็คงต้องเป็น plus คือมันต้องมากับเช่นแบตเตอรี่ฟาร์มเพื่อกักเก็บ
อ๋อ ค่ะ
นะครับจังหวัดจังจังหวะที่ยกตัวอย่างในหนึ่งหนึ่งวันเนี่ยธุรกิจแสงแดดเนี่ยอาจจะ run ได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถูกไหมฮะเพราะเราต้องรวมถึงเวลาที่เวลามืดเวลาเวลาฝนตกคือที่พวกเราเคยเจอมาเนี่ยที่ที่มีแสงแดดดีมากๆเนี่ยอย่างในเท็กซัสหรือในออสเตรเลียเนี่ยเอ่อ
พระอาทิตย์อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือต้องบอกว่าสุดยอดแล้วแต่โดยเฉลี่ยทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คือมันเป็นสิ่งที่เอาแน่เอานอนไม่ได้
ถูกไหมฮะดังนั้นต้องถูกไหมฮะ
แล้ว แล้วด้วยสภาพที่สิ่งแวดล้อมเปลี่ยน บางทีสภาพอากาศเปลี่ยนจะหวังแดดจ้า
อืม
ตอนนี้มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนี่คือความยาก
ถูกไหมครับ แล้วลมก็ไม่ใช่ทุกที่ที่ลมจะดี
ถูกต้องเหมือนกัน <chuckles>
ถ้าถ้าถ้าท่านใดเคยไปเยี่ยมชมโรงงานไฟฟ้าพลังงานกังหันกังหันลมที่มีการผลิตไฟฟ้าดีๆเนี่ยจะรู้เลยว่าความเร็วของลมตรงนั้นเนี่ยมันต้องเร็วจนขนาดแบบยืนจะไม่อยู่มันถึงจะ
ค่ะ อ๋อ
ถึงจะดี
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วมันไม่ใช่ว่าทุกที่ในโลกเป็นอย่างนั้น
ใช่ๆ
ในประเทศไทยเองก็มีอยู่ไม่กี่ location
อืม
นะครับประเด็นก็คือว่าถ้าแสงแดดสายลมนั้นดีและฟรีแต่ทำอย่างไรที่จะเก็บไว้ใช้ได้ยามต้องการ
อืม
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าตอนนี้ช่วงที่ใช้เวลาสูงสุดที่เรียกว่าเป็น peak demand มันคือประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหมฮะคนกลับบ้าน
ใช่คนกลับบ้าน เปิดทีวีดูแล้วทำอาหาร
เปิดทีวีเปิดแอร์
อืม
ชาร์จ อี วี
อา
ชาร์จโทรศัพท์ถูกไหมฮะดังนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างเราก็เลยมองว่าเฮ้ยงั้น
ค่ะ
Trinergy Renewable Plus น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์
อืม
คือเราก็ยังมุ่งที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับโซล่าและ wind ไปแต่ แบตเตอรี่ storage
อืม
นะครับทั้งในรูปแบบของแบตเตอรี่หรือว่า storage แบบอื่นๆเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ควรจะมองคู่กันทั้งหมด
อ๋อ
นะครับ มันคล้ายๆกับอันที่สองที่เวลาเรามองเรื่องของธุรกิจในอเมริกาครับ
มี ค่ะ
เราไม่ได้มองเฉพาะธุรกิจแก๊สเราต้องมองลงไปเลยถึงแก๊ส ซี ซี เอส Power การขายไฟขายปลีกอันนี้เหมือนกันเรามองเฉพาะ wind solar ไม่ได้ละ
อืม
ต้องมองไปถึงแบตเตอรี่มองไปถึงการซื้อขายไฟเทรดไฟเพราะเราเชื่อว่าก้อนเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่ทำให้
อืม ค่ะ
สามารถตอบโจทย์ทั้งเรื่องของโลกร้อนแล้วก็มี เขาเรียกแรงจูงใจให้ภาคเอกชนเข้าไปลงทุนเพราะมันมี return
อืม ค่ะ คือเหมือนกับว่าต้องดู เอ่อ Ecosystem ของมันด้วยอา
ใช่ มันมองอะไรแยกส่วนไม่ได้แล้วตอนนี้